สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในเดือนแห่งการเริ่มต้นปีใหม่ เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่จิตวิญญาณแห่งสัตว์นะคะ คุณได้ไพ่มอดนะคะ ส่งกำลังใจ ส่งพลังใจถึงคุณ ไพ่มอดกำลังจะบอกอะไรกับคุณ ยอมแพ้บ้างก็ได้นะคะ ที่พูดแบบนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีกันย์ ในจังหวะชีวิตหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะต้องเจอเจอเรื่องราวหลายๆอย่างนะคะ จมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับอุปสรรค จมอยู่กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ และจมอยู่กับตัวเอง มีทิฐิอยู่กับตัวเองอ่ะบางครั้งนะคะ ในสภาวะเศรษฐกิจ ในสภาวะโรคระบาดที่มันเกิดขึ้น คุณอาจจะต้องกลับมาทบทวนในตัวเอง กลับมาถามตัวเองสักครั้งหนึ่ง ไอ้ที่ทำมา ไอ้ที่เป็นมา ทิฏฐิมานะต่างๆที่คุณมีอยู่ มันทำให้คุณดีขึ้นหรือเปล่า ลองถามตัวเองให้เข้าใจ ลองถามถึงผลลัพธ์ที่ได้ ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าในสิ่งที่คุณทำมาตลอดเนี่ย มันดีหรือไม่ ก็ดูที่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น ชีวิตมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย จะต้องเกิดขึ้นจากการที่คุณลดทิฏฐิมานะต่างๆลง ลองพิจารณาดูเอานะคะ ว่าสิ่งไหนที่คุณจะทำแล้วมันดีกว่าที่เป็นอยู่ ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัย การใช้ชีวิตประจำวัน ความใช้อารมณ์รุนแรง หรือการลุ่มหลงอะไรบางอย่าง ลองเปลี่ยนลองปรับดูเพื่อชีวิตของคุณนะ ก้าวเข้าสู่ในเดือนมกรานะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณ คุณได้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา และในจังหวะเดียวกันตามดวงดาวโหราศาสตร์ ดาวเจ้าเรือนภพตัวตนหรือภพเกษตรของคุณเนี่ยก็คือดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานกรรมะการกระทำหรือกรรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะไปกุมกับดาวเสาร์ดาวพฤหัส ที่ภพปุตตะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องเจอเจอจังหวะชีวิตที่จะต้องมีการทบทวนเรื่องราวในอดีต นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตากำลังบอกกับคุณว่า สิ่งใดก็ตาม คุณทำอะไรไว้ก็ตาม ช่วงของเดือนมกราการเริ่มต้นนี่แหละ คุณจะคิดได้ เพราะมีไพ่ Judgment และ Justice ประกบอยู่ ประกอบกับตัวคุณดาวพุธก็ไปกุมกับดาวพฤหัสดาวเสาร์ ช่วงนี้นะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ทบทวนตัวเองเถอะ อะไรที่เราถือทิฐิไว้เนี่ย อะไรที่เรา เรายึดมั่นถือมั่นบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้กับตัวเรา คิดให้ดี นะคะ คุณทำดีคุณจะได้ดี คุณทำอะไรไม่ดีปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จะได้ดีเอง ในช่วงของเดือนมกราคมสำหรับพูดถึงเรื่องของการงานเลยนะคะการงาน ใครก็ตามเนี่ยอยากจะทำงานอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มเติมให้กลับย้อนมองไปว่า อาชีพตั้งแต่ที่คุณทำมานะคะมีอาชีพใดที่เป็นอาชีพที่สืบทอดจากครอบครัวหรือเปล่าแล้วคุณไม่อยากทำอ่าและแต่คุณทำมันได้ดีอ่ะ หรือเป็นอาชีพที่คุณเคยทำ แต่คุณเบื่อและไม่อยากทำอีกนะคะ อ่าเน้นย้ำว่าต้องเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะ ลองไปดูย้อนกลับไปดูคุณอาจจะได้เจอช่องทางอาจจะได้เจออาชีพ ที่มันจะมาสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคุณก็ได้เป็นอาชีพเก่าเป็นอาชีพที่สืบทอดจากครอบครัวเป็นมรดกของครอบครัวได้หมดนะคะหรือเป็นอาชีพที่คุณมีทักษะความสามารถเอาออกมาใช้มันจะเกิดประโยชน์มันจะเป็นอาชีพเสริมสร้างเงินสร้างรายได้และคุณจะประสบความสำเร็จ สำหรับในเรื่องของความรักคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็รักกันดีมีความเข้าอกเข้าใจกันแต่อารมณ์ของชาวลัคนาราศีกันน่ะประหนึ่งว่าแฟนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจอาจจะต้องรู้สึกว่าเหมือนต้องพึ่งพาตัวเองอยู่คนเดียว เอาเป็นว่าขอให้คุณเข้มแข็งนะคะความรักของคุณยังดีอยู่นะเพียงแต่ความหวานความเอ่อละมุนละไมเนี่ยมันมันมันลดน้อย ลงไปความโรแมนติกมันลดน้อยลงไปในจังหวะชีวิตที่ที่มันอาจจะด้วยสภาพแวดล้อมที่มันตึงเครียดนะคะ ไม่เป็นไรความรักของคุณยังดีอยู่แต่ถ้าสำหรับคนโสดนะ ความรักของคุณยังมีเรื่องของคนเก่าหรือคุณยังยึดติดอยู่กับอดีตอยู่กับคนเก่าอยู่ ถ้าเกิดคุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่ก็ลองเปิดใจดูนะแต่แม่หมอมองว่าชาวลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนมกราเนี่ยอาจจะเปิดใจยากนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เดินดีเดินสวยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะซึ่งปัจจุบันได้รับอิทธิพลจากดาวราหูที่มาสถิตอยู่ดาวราหูดวงนี้ เป็นเจ้าเรือนภพอริเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันส่วนมากการเงินดีการเงินยังเข้านะคะเลี้ยงดู ตัวเองได้อย่างสบายแต่เผอิญอาจจะมีหนี้สินอาจจะมีเรื่องของการผ่อนชำระนะคะค่าบ้านค่ารถหรือผ่อนชำระเครดิตต่างๆเนี่ยยังคงมีอยู่แต่เดือนนี้ยังไงคุณก็เอาอยู่ว่าง่ายๆเพราะดาวเดินดีดาวเดินสวยภาระหน้าที่รับผิดชอบก็ยังมีอยู่ประจำนะคะเรียกได้ว่าเงินเข้าก็มีออกและ นะคะและอาจจะยังต้องช่วยคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัว ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ นอกจากนี้ในเดือนมกราคมเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีโอกาสนะคะ มีสังคมมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรของคุณคนรอบข้าง ชักชวนกันไปทำบุญ โดยเฉพาะการสร้างโรงพยาบาล การช่วยเหลือคนเจ็บป่วย คนลำบาก คนป่วยไข้ อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะคะ ถ้าเกิดคุณ ได้มีโอกาสนะ ทำไปเลยค่ะ ถ้าเงินคุณไม่พร้อมไม่เป็นไรนะ จำไว้กับหลักของการทำบุญมันขึ้นอยู่กับจิตใจร่วมอนุโมทนาบุญไป ห้าบาท สิบบาทนะคะ ทำไปด้วยใจที่มันเบิกบานที่ มีความสุขในการร่วมทำบุญ คุณจะ ได้ผลบุญผลกุศล จังหวะดีนะคะ ดาวเกตเดินมาดี รับรองว่า ได้ร่วมทำบุญนะคะ จะมากจะน้อยไม่สำคัญอยู่ที่จิตใจ สุดท้ายชาวลัคนาราศีกันย์แม่หมอจะเตือนคุณอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่า เท่าที่แม่หมอเจอลูกค้าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะเป็นประเภทที่ว่าเก่ง นะคะ เก่ง เก่งรอบด้าน แต่บทที่จะลุ่มหลงอะไรจะเชื่ออะไรก็เชื่อสุดตัว บางครั้งมันนำมาซึ่งการโดนหลอกการหลอกลวง คุณโตแล้ว คุณผ่านชีวิตที่มันบาดเจ็บมาเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจงใช้สติสัมปชัญญะของคุณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุและผล อย่าเอาความใจดี ความใจถึงใจกว้างของคุณมาทำร้ายตัวคุณอีก เอาอดีตที่ผ่านมา ความเจ็บปวดที่ผ่านมา มาเป็นประสบการณ์ มาเป็นบทเรียนสอนตัวเอง คุณต้องเริ่มใหม่ ต้องเกิดใหม่ได้แล้วนะคะ อย่าให้ใครหรือตัวคุณเนี่ยมาทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยความใจดี ความใจถึงพึ่งได้ของคุณเนี่ย นะ เศรษฐกิจแบบนี้ชีวิตแบบนี้นะ คุณก็ร้องไห้มาเยอะ คุณก็บาดเจ็บมาเยอะแล้ว คิดให้ได้ อย่าลุ่มหลงกับอะไรมากเกินไป อย่ามองอะไรแค่ด้านเดียวนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคิดให้มันเยอะๆแล้วกัน โอเค สุดท้าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแม่หมอ Exit T Tarot ด้วยนะจ๊ะ แม่หมอปรึกษาดวง คลิปของเดือนกุมภาก็ใกล้ๆที่จะทำแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอให้คุณโชคดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ